สวัสดีครับพี่น้อง ที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องครับ มาเว้าอีกแล้ว <laughs> สัมพ่อสิเว้าบ่หยังดอก มื้อเช้านี่ครับ ลงคลิปบ่ได้จักเทื่อครับพี่น้องครับ โทรศัพท์มีปัญหา ก็เลยมาลงได้ช่วงประมาณบ่าย 4 โมงเกือบบ่าย 5 โมงครับพี่น้อง ลงแล้วพันคอมเมนต์บ่ได้ซะ ปิดก่อนครับ รู้สึกว่าสิมีถามมา มีคอมเมนต์เข้ามาสองคนครับ คุณสุวรรณหรือว่าคุณวาสนาฟ้นหยังนี่ล่ะ เพิ่นนั่นคอมเมนต์เข้ามาแต่ว่าตอบบ่ทัน ขอโทษหลายๆ เด้อครับ อุตส่าห์คอมเมนต์มาผมตอบบ่ทันครับ ตีเจปิดอีกแล้ว เพิ่นนะว่า <laughs> ครับพี่น้องครับ กลับมาฮอดบ้าน กลับมากำลังสิเข้าหนองหานพี่น้อง กำลังสิเข้าหนองหาน บัดที่นี่พันลืมก่องข้าวครับ แม่ลืมก่องข้าวน้อยตัวนี้เนาะ เลยโทรหามอม พ่อลืมก่องข้าวอยู่วัด เพิ่นก็สิเก็บไว้ให้อยู่ดอกแม่ออกครับ แต่ว่าแม่ออกกะไปหลายอยู่ครับมื้อนี้ แม่ออกพ่อออกไปหลายคนอยู่นะครับ ไปหลายอยู่พี่น้องครับ อาจารย์คมก็กินข้าวงายอยู่พุ้นล่ะ ก็เลยกลับมานะครับ <laughs> ว่ามันเจ้าของลืมหยัง ลืมก่องข้าว โอ้ยเนาะ ไปจังหันลืมก่องข้าวพี่น้องครับ นี่ตัวเพิ่นว่าเฒ่ามาแล้วมันลืมหน้าลืมหลัง มันแม่นคือเขาเจ้าว่าอีหลีตัวเนาะ หันเว้าเรื่องเฒ่ามาแล้วลืมหน้าลืมหลัง คิดฮอดอีแม่ใหญ่เติดครับพี่น้อง คิดฮอดอีแม่ใหญ่เติด แต่กี้เฮือนสมัยก่อนนะครับ เฮือนสมัยก่อนก็สิบ่มีชั้นล่างเด้ สิเป็นเสาโดดๆ ขึ้นไปเด้ครับ แล้วก็มีบันไดขึ้นไป บันไดขึ้นไป ลางเฮือนก็ซากบันไดขึ้นครับ ย้านขโมย ย้านโจรผู้ร้ายขึ้นปล้นขึ้นบุกนะครับ บัดทีนี้ก็สิมีซานครับพี่น้อง มีซานนะครับ มีซาน ซานนี่ก็ไว้ถ้าหม่องหม่าข้าว หม่องตั้งโอ่งตั้งแอ่งไว้ถ้าเป็นน้ำเซอะครับพี่น้อง น้ำเซอะคือน้ำใช้ครับ เฮาเทลงไปใต้ล่าง มันก็เป็นน้ำขี้สีก <laughs> แม่ใหญ่เติดครับ พอดีเพิ่นเอิ้นหมากินข้าวยามแลงพี่น้องครับ ความลืมหน้าลืมหลังของเพิ่นครับ เพิ่นปั้นข้าว สมัยก่อนหมามันกินง่ายๆเด้อพี่น้อง มันบ่กินยากคือซุมื้อนี้ ซุมื้อจักหัวอาหาร จักว่าตับไต จักว่าอีหยังเด้อครับ ทั้งเนื้อทั้งไก่เด้อ เฮ็ดให้มันกินมันจั่งกินครับ แต่กี้นี่กินข้าวแล้วก็ปั้นๆ แล้วก็ถิ่มลงไปครับ ถิ่มให้มันเจียกขี้ดินมันก็กินครับ ซุมื้อเว้ย มันสามารถสิกินครับพี่น้อง หมา มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ คือคนครับพี่น้อง คันเว้าไปแล้วก็เลย เดี๋ยวนี้มันเลี้ยงยากบ่คือสมัยก่อนครับ สมัยก่อนถิ่มให้ก็แล้วเลยครับบ่ต้องไปเอาแนวกินให้มันกินดอกครับ เอิ้นแอะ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 มันก็แล่นมาโลดครับ หันไก่ก็กู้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 ก็แล่นมาโลดครับ เดี๋ยวนี้เราไปเอิ้นแอะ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 กู้กู้จ้างก็บ่มาไก่กับหมาพี่น้องมันเป็นจังซั่น เนี่ยเว้าฮอดไสแล้ว โอ้ พอแต่กินข้าวแล้วแล้วครับแม่ใหญ่เติดเพิ่นก็ ถือกับตะเกียงนี่ครับถือตะเกียงข้างขวาครับพี่น้องเป็นตะเกียงไต้นี่ละบนตะเกียงเจ้าพระอยู่ได้ตะเกียงน้ำมันก๊าซครับ ส่วนข้างซ้ายเพิ่นก็กำค้ำเข่าครับ งวกหน้างวกหลัง นะว่าเอิ้นหาหมาครับ นะ ส่องลงไปใต้ล่างหมดละครับเดี๋ยวเห็นพ่อมีนี่ล่ะ มันไปตายทางไหนหรอหมานี่เหรอมันจะกินบ่เข้านี่พะนะว่า พอแต่หมามาครับแอะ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 หมามาปั๊บ เล่าว่าสิถิ่มคำเขาลงให้หมาพี่น้องครับ พันลงถิ่มตะเกียงลงไปซะดีเถ่าว่าหัวปักลง <laughs> นี่ล่ะหันเถ่ามาแล้วมันลืมหน้าลืมหลังตัวพี่น้องเป็นจังซี่ตัว อยากรู้ว่า ความจำ เจ้าของ ดีบ่ดีครับถ้าเฒ่าแก่มาแล้วนี่ครับ มันจำยังบ่ใครได้ดอกแต่ว่าถ้าความจำเจ้าของ มันดีก็คือบ่ทันได้เฒ่าแก่แต่ว่าบ่แม่นเด้อล่ะครับลางเที่ยเด็กน้อยก็จำบ่ได้เด้อันนี้เว้าไปตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าซื่อดอกครับเฒ่ามาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังครับ เฒ่ามาแล้วก็ลืมตัว ลางคนน่ะ พาหลานไปจังหันครับมีแม่ใหญ่หนึ่งพาหลานไปจังหันนี่ล่ะ ไปจังหันแล้วก็ พอดี หลานก็ แอวกินเขาที่นี่ เราก็เลยใจให้เนาะพระกับว่าท่านได้ฉันนะครับพี่น้องพระท่านได้ฉันจังหันครับ พระท่านได้ฉันจังหันอยู่เราก็เลยว่า บางคนอาจจะสงสัยครับพี่น้องครับเอาจังหันนั้นแปลว่าหยังแต่หลายคนอาจจะบ่รู้นะครับคำว่าจังหัน บางคนว่าโอ้ยไปจังหันไปจังหันเนี่ย บางคนบ่รู้อีหลีพี่น้องครับเดี๋ยวอันนี้อาจารย์คมกะ ถือว่าสิ เว้าให้ผู้เพิ่นบ่ฮู้ บ่เข้าใจคำว่าจังหันครับแปลว่าหยังบางแต่ว่ามันก็บ่มีหลายดอกคนที่บ่ฮู้ก็เลยส่วนมากก็ฮู้ครับคำว่าจังหัน จังหันนี่ก็คือ ข้าว อาหารของขบเคี้ยวต่างๆนะครับพี่น้องครับเอิ้นว่าจังหันครับ บางคนอาจสิว่าห่วยมันแม่นบ่อาจารย์คมแม่นครับพี่น้อง <laughs> จังหันแปลว่าข้าวแปลว่าอาหารของขบเคี้ยวต่างๆนะครับพี่น้องครับ ก็คือว่าจังว่าพระ ฉัน จังหันเช้าก็คือพระ กินข้าวยามมื้อเช้านั่นล่ะหันบอกไปแล้วก็ได้ให้มัน ญาติโยมพี่น้อง แน่ว่าไสล่ะเรื่องไม่ไง อีแม่ใหญ่ข่อยสิกินข้าวข่อยอยากกินข้าวข่อยอยากกินข้าวนะ แอวดูต่อดูแม่ใหญ่ก็เลยใจหาย มึงสิฟ้าวฉันไปหยัง พระบ่ทันได้แดกอยู่ พะนะวะ <laughs> ครับพี่น้องครับ ลาวกำลังสิบอกว่ามึงสิฟ้าวแดกไปหยัง พระบ่ทันได้ฉันอยู่ เว้าผิด นี่ล่ะคือความเฒ่าความแก่พี่น้อง เฒ่ามาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลัง เป็นจั่งซั้นตั๊ว <laughs> ครับ คลิปนี้อัดเล่นซื่อๆดอกพี่น้องครับ อัดเล่นๆ เว้านัวหัวม่วนพี่น้องซื่อดอก กำลังคิดว่าถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วสิคอมเมนต์ได้บ่ โอ้ย คันมันคอมเมนต์ได้ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยครับ ได้ตอบได้เว้าได้จานำพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดไลฟ์สดไลฟ์หยังอย่าให้เฮ็ดเถาะพี่น้องครับ เฮ็ดแล้วก็คือเก่านั่นล่ะ มันก็คือเก่า มิฉะนั้นก็คันเกิดว่าคอมเมนต์ได้ก็อาจารย์คมก็พร้อมที่สิตอบอยู่ตลอดเวลาเด้อพี่น้องเด้อ คันตอบบ่ทันก็ถือว่าสิเต้ติดอีกแล้วนะครับ คือเก่านั่นล่ะพี่น้องครับ ครับ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ เว้าเล่นนำพี่น้องส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะ มื้อนี้ก็บ่หนาวเด้ แต่ว่าบ่เปิดพัดลมครับพี่น้อง บ่เปิดพัดลม แต่ว่าบ่หนาว บ่เปิดพัดลมซื่อๆครับ พออาบน้ำได้อยู่ครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาคือแปรงฟันอย่างเดียวล้างหน้าไปเลยครับ เพราะว่าอาบบ่ไหวแล้ว <laughs> อาบบ่ไหวแล้ว ตอนที่แรกแม่บ้านเพิ่นก็บอกอยู่ครับ แม่บ้านเพิ่นก็ว่าเจ้าบ่เอาถุงมือใส่มือบอกนะ โอ้ย สิมาใส่หยังมันบ่หนาวดอก บัดเอาเข้าคักๆ พี่น้องเอ้ยครับ เอาเข้าคักๆ <laughs> พันหนาวมือบัดทีนี้ หนาวมือกำแฮงโลดสิ ย้านมือด้าง ย้านหลงวางครับพี่น้อง ก็เลยไป พอดีร้านค้าเพิ่นเปิดพอดีร้านหนึ่งครับ ทางสิเข้าบ้านดอนกอยพี่น้อง บ้านดอนกอยพี่บุญรักก็เลยขอซื้อถุงมือนำเพิ่นครับ คู่ละ 10 บาท เอา บ่ตายแล้วกูดอก <laughs> ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมเคียวนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับ ที่บ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ไล่บ่ลืมกันนะครับ พี่น้องทุกๆ ท่านทุกๆ คนครับ ได้บุญนำกัน ได้กุศลนำกันนะครับ เอา ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านก็แล้วกันที่ยังเบิ่งช่องของอาจารย์คมอยู่บ่ไปจากกันครับ บ่ถิ่มกัน ขอให้พี่น้องทุกคนได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้อาจารย์คมแปลบุญมาฝากทุกๆ ท่าน ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ